กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับ แอดประกอบนะครับแอดประกอบนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับแอดประกอบนะครับ174 543 085 189 นะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 71 74 75 73 80 85 81 89 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดประกอบนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับดับ 2 ตัวล่างตรงดับนะครับดับ 2 ตัวล่างตรงดับนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม 27 72 20 02 26 62 34 43 82 28 84 48 76 67 42 24 12 21 85 58 39 93 29 92 38 83 11 22 33 44 55 66 77 88 99 00 นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับเลขธูปปู่นะครับเลขธูปปู่นะครับให้หลัก 8 หลัก 3 หลัก 5 นะครับให้หลัก 8 หลัก 3 หลัก 5 นะครับ 8 3 5 8 3 5 3 8 3 5 8 5 3 8 3 5 8 5 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขธูปปู่นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับแอดเสือนะครับแอดเสือนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมแอดเสือนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 9 หลัก 1 หลัก 5 หลัก 4 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 1 นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ 3 ตัวนะครับ 5 4 3 7 8 9 5 6 8 2 ตัวนะครับ 4 3 8 9 6 8 5 4 7 8 5 6 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยแอดเสือนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับ คนเมืองศรีนะครับ คนเมืองศรีนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ 159 197 763 927 816 369 807 2 ตัวนะครับ 16 63 59 16 97 69 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนเมืองศรีนะครับ ตามต่อนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ 16 กันยา 66 นะครับ ขอกอดฝันนะครับ เด่นนะครับให้หลัก 7 หลัก 1 นะครับเด่นให้หลัก 7 หลัก 1 นะครับขอกอดฝันนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กันยา 66 รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ